มาที่คุณหมอเหวงนะครับ คุณหมอครับ อยากจะรบกวนช่วยเล่าความเชื่อมโยงระหว่างการเคลื่อนไหว3เรื่องเมื่อกี้ที่คุณหมอเล่าเนี่ยกับ การเคลื่อนไหว 6 ตุลาหรือว่ามีอะไร บ้างครับตามที่ ได้เกิดขึ้นเลยครับ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับ คือถ้าเราจะทำความเข้าใจ 6 ตุลานี่ ที่สำคัญที่สุดนี่เราต้องทำความเข้าใจย้อนหลังไปตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ทำการยึดอำนาจรัฐประหารในปี 2500 นะครับ เพราะว่าหลังจากที่จอมพลสฤษดิ์เนี่ยยึดอำนาจในปี 2500 แล้วเนี่ย จอมพลสฤษดิ์เนี่ยปกครองด้วยระบอบเผด็จการเบ็ดเสร็จนะครับเขามีมาตรา 17 สามารถประหารชีวิตคนได้โดยไม่ต้องพิจารณาผ่านศาลนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณศักดินาได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับกรรมกรก็ถูกกดขี่ข่มเหงอย่างรุนแรง ผมจำไม่ได้แล้วว่าค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่แต่วันหนึ่งไม่ถึง10 บาทนะฮะ สมัยโน้นไม่ถึง10 บาทนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมกรเนี่ยทุกข์ยากมากตลอดระยะเวลา 16 ปีเช่นเดียวกับชาวไร่ชาวนาเนี่ย นะครับราคาพืชผลทางการเกษตรนี่ถูกกดอย่างต่ำเตี้ยติดดินนะครับเรียกว่าขายขาดทุนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวนามีแต่หนี้สินเพราะฉะนั้นต้องกู้ นะครับนายทุนนอกระบบดอกเบี้ยร้อยละ 2ต่อวันนะฮะ2 บาทต่อวันนะฮะ100 บาททั้งปีนี่365คูณเข้าไปสิครับเกือบ800 บาท700 กว่าบาท เพราะฉะนั้นชาวไร่ชาวนากับกรรมกรนี่ทุกข์ยากอย่างแสนสาหัสตลอดระยะเวลา16 ปี ดังนั้นหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ 14 ตุลาขึ้นแล้วนี่นะครับบรรยากาศเสรีภาพมันเบ่งบานทั่วทั้งประเทศไทยเพราะนั้นก็เลยทำให้มีกรรมกรนี่ต่อสู้เรียกร้องค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเกือบจะทุกโรงงานนะเมื่อสักครู่นี้คุณศักดินาได้บอกแล้วว่าตลอดทั้งปีรู้สึกจะพันกว่ากรณีใช่ไหมครับ นะฮะ 3-4 พันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ชาวไร่ชาวนาก็เหมือนกันนะครับทุกคนทุกแห่งเขาลุกขึ้นสู้เพื่อที่จะให้ มีการประกันราคาอย่างน้อยก็ซื้อในราคาที่ไม่ขาดทุนขณะเดียวกันก็กดดอกเบี้ยให้ต่ำลงให้เท่ากับดอกเบี้ยมาตรฐานของธนาคารเพราะฉะนั้นเนี่ยการเคลื่อนไหวของกรรมกรชาวนาคึกคักมากขณะเดียวกันนิสิตนักศึกษาเนี่ยก็เห็นความจำเป็นในการที่จะทุ่มโถมตัวเองไปรับใช้กรรมกรชาวนานะครับเพื่อที่จะผลักดันการต่อสู้ของกรรมกรชาวนายกระดับคุณภาพให้สูงขึ้นเช่นเอาความรู้ทางนิติศาสตร์ไปเอาความรู้นั่นนี่นี่ไปเนี่ยนะฮะร่วมการต่อสู้เพราะนั้นก็เลยทำให้พวกขวาจัดนี่กลัวอย่างรุนแรง กลัวมากเลยกลัวการเคลื่อนไหวของนิสิตนักศึกษาทั้งที่การเคลื่อนไหวนิสิตนักศึกษาไม่ได้มีเป้าหมายในการที่จะสร้างสังคมคอมมิวนิสต์ไม่ได้มีเป้าหมายในการสร้างสังคมนิยมเลยนะครับแต่ต้องการที่จะช่วยเหลือทำให้ชีวิตของกรรมกรชาวไร่ชาวนาดีขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยพวกขวาจัดก็เริ่มต้นในการที่จะหาทางทำลาย นิสิตนักศึกษานะครับโดยการ ปั่นหัวนักเรียนอาชีวะนะครับโดยใส่ร้ายป้ายสีนักเรียนนักศึกษาว่าพวกสนทพวกนักเรียนนักศึกษาเนี่ย จงใจในการใช้ให้นักเรียนอาชีวะไปตายโดยที่พวก พี่ๆนักศึกษาทั้งหลายนี่เสวยสุขนะครับก็คือเอาเงินบริจาคของประชาชนในจำนวนหลายสิบล้านไปถลุงไปปนเปื้อไปเที่ยวขับเที่ยวผับเที่ยวบาร์ไปเที่ยวซ่องโสเภณี ก็เลยทำให้นักเรียนอาชีวะจำนวนหนึ่งนะฮะจำนวนน้อยๆจำนวนหนึ่งเนี่ยหลงเชื่อไปตามพวกขวาจัดพวกขวาจัดก็เลยนำเอานักเรียนอาชีวะดังกล่าวเนี่ยเข้าไปฝึกทหารในค่ายทหารและจัดตั้งเป็นกลุ่มกระทิงแดงขึ้นมา กลุ่มกระทิงแดงมีหน้าที่อย่างเดียวคือพกปืนไปไล่ยิงนักศึกษาที่ไปติดโปสเตอร์ เชิญชวนประชาชนให้มาชุมนุมวันนั้นวันนี้นะครับในขณะเดียวกันที่ผมเรียนเลยนะครับว่าพร้อมๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับกองกรชาวนาการเคลื่อนไหวของสงครามอินโดจีนมันรุนแรงขึ้นครับเมื่อสักครู่ผมได้เรียนไปในตอนต้นแล้วนะครับมีฐานทัพในประเทศไทยถึง12แห่งด้วยนะครับ ที่อู่ตะเภาตาคลีอุบลราชธานีอุดรธานีนครพนมน้ำพองสัตหีบลพบุรีเขื่อนน้ำพุงโคราชกาญจนบุรีกระจายไปเกือบจะทั่วประเทศยกเว้นภาคใต้เท่านั้นเองนะฮะภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานเต็มไปหมด แล้วก็การโจมตีสามประเทศอินโดจีนรุนแรงมากจนทำให้แนวร่วมปลดปล่อยประชาชนเวียดนามเขาเรียกว่าเวียดมินตอนนั้นยังไม่ได้ประกาศว่าเป็นคอมมิวนิสต์นะครับ เห็นมีการโจมตีรุนแรงมากจากฐานทัพอุดรก็เลยส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษของเขาเขาเรียกดักกง มาเผาเครื่องบิน F-16 ของอเมริกัน นะครับที่ฐานทัพอุดรเพราะฉะนั้นกระแสมันก็เลยขึ้นสูงมากและ ท่านก็คงจะเห็นภาพนะครับว่าฝ่ายขวาก็พยายามที่จะทำลายนิสิตนักศึกษาโดยตลอดแต่ว่าเขายังไม่สบช่องโอกาสเหมาะคราวนี้นิสิตนักศึกษา ก็เลย ถือเอา เป้าในการที่จะขับไล่ฐานทัพอเมริกันเนี่ยเป็นเป้าหมายใหญ่เป้าหนึ่งนอกจากลงไปช่วยเหลือกรรมกรชาวนาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยพอวันชาติอเมริกันวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 18 ก็เลยนัดชุมนุมกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แห่งนี้นะครับ พร้อมๆกันนั้นเนี่ยในสมัยรัฐบาลอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย ท่านก็เห็นว่าประชาชนทั้งประเทศเนี่ยเขามีความไม่พอใจต่อฐานทัพอาจารย์คึกฤทธิ์ก็เลยเริ่มเจรจากับทางอเมริกันเพื่อขอร้องให้อเมริกันเนี่ยถอนฐานทัพออกแล้วก็ปรากฏว่าอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย ได้ประกาศสาธารณะในครั้งแรกนะครับว่าจะให้อเมริกันถอนฐานทัพออกในวันที่ 20 มีนา 2519 แล้ววันที่ 4 กรกฎาคม 18 นะศูนย์นิสิตก็นัดชุมนุมพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศเพื่อแสดงพลัง ว่าเราไม่ต้องการให้มีฐานทัพอเมริกันในประเทศไทยแต่เป็นการชุมนุมในลักษณะที่เสนอคำขวัญหรือเสนอทิศทางเท่านั้นเอง แต่พออาจารย์คึกฤทธิ์ท่านบอกว่าวันที่ 20 มีนา 2519 นี่นะครับก็จะให้อเมริกันนี่ถอนฐานทัพทั้งหมด นิสิตนักศึกษาเนี่ยสนทเนี่ยก็เลยนัดประชุมใหญ่ชุมนุมใหญ่ในวันที่ 20 มีนาปรากฏว่าอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยท่านอาจจะมีความสามารถทางการเมืองสูงนะฮะท่านก็เลยผ่อนปลนท่านอาจจะ สัมผัสชีพจรการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนและความเกลียดชังของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้นะฮะท่านก็เลยพยายามที่จะคุยกับอเมริกันให้ถอนไปในวันที่ 20 มีนามีการชุมนุมใหญ่นั่นเองเนี่ยอาจารย์คึกฤทธิ์ก็เอาออกมาบอกว่าเอานะขอเวลาสัก4 เดือน ให้อเมริกันเขาถอนฐานทัพออก <laughs> มันต้องใช้เวลาเพราะอาวุธมันเยอะแยะนะครับแล้วก็คนก็ตั้งเยอะแยะก็เลยทำให้ศูนย์นิสิตนี่ก็รู้สึกไม่สบายใจนึกว่าอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยท่านอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมหรือมีกโลบายทางการเมืองอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนั้นก็เลย เคลื่อนขบวนจากสนามหลวงไปยังสถานทูตอเมริกันครั้งหนึ่งคราวนี้สิครับคือพวกขวาจัดที่ผมเรียนนะครับเขาจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธเถื่อนเนี่ยขึ้นมาเพื่อไล่เข่นฆ่านักศึกษาประชาชนอยู่แล้วพอเคลื่อนขบวนผ่านสยามสแควร์เท่านั้นเองระเบิดลงเลยครับ จากกองกำลังติดอาวุธขวาจัดนั่นแหละตาย4 ศพครับ นี่นักศึกษานี่แหละฮะตาย4 ศพผมจำไม่ได้แล้วจะเป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์หรือนักศึกษาที่ไหน ไม่ทราบแล้วก่อนหน้านั้นก็มาเผาหอประชุมใหญ่ที่นี่ฮะกระทิงแดงนี่แหละเอาปืนเข้ามายิงแล้วก็มาเผาหอใหญ่ด้วย นะครับแต่พวกเราเนี่ยหมายถึงว่าศูนย์นิสิตนี่ก็ไม่ถอยก็เดินไปที่ สถานทูตอเมริกันแล้วก็ติดแผ่นผ้านะเพื่อเรียกร้องให้ถอนฐานทัพอเมริกันออกไปตามที่อาจารย์คึกฤทธิ์ให้คำมั่นสัญญาไว้ก็ปรากฏว่าการเคลื่อนไหวของนักศึกษานี่มันกดดันรัฐบาลคึกฤทธิ์แต่ขณะเดียวกันผมเชื่อว่าอาจารย์คึกฤทธิ์นี่ท่านเก่งท่านก็เลยสามารถที่จะนำเอาเหตุผลที่ประชาชนทั้งประเทศนี่เกลียดชังฐานทัพอเมริกันมากๆไปบอกอเมริกันก็เลยทำให้อเมริกันเนี่ยถอนฐานทัพในช่วงเดือนมิถุนายนปี 19 ครับคราวนี้ในปีนั้นนะ19เนี่ยมันมีเหตุการณ์ใหญ่ของโลกเกิดขึ้นมากมาย ก็คือเวียดนามเขาปลดปล่อยนะกัมพูชาปลดปล่อยก่อนในต้นเมษาแล้วเวียดนามก็ปลดปล่อยในปลายเมษาก็เลยทำให้ฝ่ายขวาจัดนี่กลัวมากเพราะอเมริกันเขาประกาศทฤษฎีโดมิโนไปทั่วทั้งประเทศนะแล้วคนทั้งโลกเนี่ย นะเชื่ออเมริกันฮะคือโดมิโนหมายความว่าถ้ามีวัตถุตั้งอยู่แล้วก็เรียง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 ไปนะฮะอาจจะเป็นโลโก้หรือว่าอาจจะเป็นตุ๊กตาหรืออะไรก็แล้วแต่ตั้งแล้วเรียงเรียงไป5 กิโลเมตรหรือ10 กิโลเมตรถ้าว่าต้น โลโก้ชิ้นแรกนี่มันล้มปุ๊บเนี่ยโลโก้ชิ้นต่อไปหมดเลยฮะ10 กิโลเมตรอะไรเงี้ยอเมริกันเขาบอกว่าถ้าเวียดนามลาวกัมพูชาเป็นคอมมิวนิสต์เมื่อไหร่ไทยเป็นคอมมิวนิสต์เมื่อนั้นพม่าเป็นคอมมิวนิสต์ต่ออินเดียเป็นคอมมิวนิสต์ต่อแล้วก็ตะวันออกกลางเป็นคอมมิวนิสต์ต่อแล้วก็ไปถึงยุโรปตะวันตกแล้วลงไปที่แอฟริกาแล้วทางใต้ก็ลงไปที่มาเลเซียไปสิงคโปร์ไปนู่นนะอินโดนีเซียไปทวีปออสเตรเลียนู่นเลยทำให้คนเขาตกใจ นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องพยายามที่จะหาทางทำลายกระบวนการนิสิตนักศึกษาคราวนี้พวกขวานี่เขารู้ฮะ พวกนี้เขาฉลาดนะฮะ ท่านทั้งหลายอย่าไปมองข้ามหรือไปดูเบาว่าพวกขวานี่เขาโง่ไม่ใช่นะเขาฉลาดมาก เพราะฉะนั้นเขารู้วิธีการในการที่ขุดหลุมล่อให้นักศึกษาเนี่ยตกหลุมล่อแล้วก็ ปิดหลุมและ ทำลายเลยเพราะนั้นเขาก็เลยเอาจอมพลถนอมเนี่ยนะฮะบวชเป็นพระนี่เข้ามาปรากฏว่าครั้งแรกนี่ไม่สำเร็จนะเพราะว่าความ ไม่สบายไม่พอใจของพี่น้องประชาชนที่มีต่อสฤษดิ์ถนอมประภาสนี่หรือถนอมประภาสนี่ยังรุนแรงอยู่เพราะฉะนั้นตอนเอาจอมพลถนอมกลับเข้ามาก็เลยไม่สำเร็จเขาก็เลยพยายามอีกทีฮะเอาจอมพลตอนแรกจอมพลประภาสขอประทานอภัยตอนแรกจอมพลประภาสไม่สำเร็จต่อมาก็เลยเอาจอมพลถนอมเข้ามาคราวนี้มาใหม่ฮะบวชเป็นเณรที่สิงคโปร์และอ้างว่าจะมาปรนนิบัติคุณพ่อที่อายุมากแล้ว ครั้งนี้สำเร็จฮะเข้ามานักศึกษาก็ชุมนุมกันที่สนามหลวงนะครับคราวนี้ตอนชุมนุมสนามหลวงก็มีการอภิปรายกันว่าเอ๊ะมันเหมาะสมหรือเปล่าเพราะมันเป็นที่โล่งอ่ะเพราะว่านักศึกษาพวกกระทิงแดงเนี่ยนะกองกำลังติดอาวุธเถื่อนเนี่ย มันเคยมาเผาหอประชุมใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าไปชุมนุมที่สนามหลวงมันก็เกิดโอกาสที่พวกนั้นก็จะปิดล้อมแล้วก็สังหารประชาชนและประชาชนไม่มีทางหนีก็เลยย้ายเข้ามาในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และอย่างที่คุณศักดินาพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือเขาฆ่า พนักงานการฟ้าส่วนภูมิภาค ชุมพรกับวิชัยนะฮะแล้วก็แขวนคอด้วย ตอนนั้นเนี่ย มันอื้อฉาวมากเลยว่าคนฆ่าเนี่ยสมัยนู้นนะไม่ใช่สมัยนี้นะฮะสมัยนู้นนะสมัยนู้นนะเขาบอกว่าเป็นตำรวจฮะซ้อมจนน่วมแล้วไปแขวนคอจนตาย คราวนี้การเคลื่อนไหวของนักศึกษาทุกครั้งนี่จะมีการแสดงละครนะฮะเพราะฉะนั้นพอย้ายเข้ามาในธรรมศาสตร์ก็มีการแสดงละคร นะครับเพื่อที่จะเปิดโปงให้สาธารณชนทราบว่ามีพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ นครปฐมนี่ถูกแขวนคอกับเขาเรียกกำแพงแดง2 ศพแต่ว่ารัฐบาลสมัยโน้นเนี่ยไม่สนใจในการที่ไปจับคนร้ายก็เลยมาแสดงละครประจานปรากฏว่ามีสื่อขวาจัดก็คือดาวสยามไปแต่งภาพเนี่ยแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีหาว่านักศึกษาเนี่ยนะต้องการที่จะโค่นล้มสถาบันหาว่าในธรรมศาสตร์เนี่ยมีแก้วแดงมียวนแดงหาว่าในธรรมศาสตร์กินหมาขอโทษนะฮะ หาว่ากินหมาเพราะว่าเขาบอกว่าพวกนั้นน่ะเขากินหมาแล้วก็มีรองเท้าเนี่ยทำด้วยยางรถยนต์เพราะเขาบอกว่าพวกนั้นน่ะเขาใช้ยางรถยนต์มาตัดเป็นรองเท้าเพราะฉะนั้นเนี่ย เที่ยวนี้เขาก็เลยประสบผลสำเร็จนะฮะแล้วเอากองกำลังติดอาวุธก็คือตำรวจตระเวนชายแดนที่ค่ายนเรศวรพร้อมอาวุธขนาดหนักนะฮะ กระสุนนัดแรกเลยนะครับเขาบอกกันว่าเป็น M79 ยิงเข้ามาในสนามหญ้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะตรงหน้าตึกนิติเนี่ยนะฮะ M79 ครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีปืนบาซูก้าเป็นปืนทำลายรถถังขนาดยักษ์นะฮะพร้อมกับอาวุธปืนทุกชนิดถล่มเข้ามาเลยนะครับพอเข้ามาพบเนี่ยจับนักศึกษาเนี่ยคล้องคอ ด้วยผ้าพันคอลูกเสือชาวบ้านนะลากไปตามสนามหญ้าฟุตบอลแล้วก็กระทืบใช้ปืน M16 กระทุ้งบางคนก็ลากไปแขวนคอสนามหลวงนะฮะใช้ไม้ยาวๆตีจนเสียชีวิตนะฮะเสียชีวิตแล้วก็ยังเอาเหล็กเก้าอี้พับที่เป็นเหล็กนี่ตีอีกนะครับให้แกว่งไปแกว่งมานักศึกษาชายบางคนนี่ก็ถูกนำไปทับกัน4 ศพ 4 คนนะฮะแล้วใช้ยางรถยนต์เนี่ยทับลงไป 4-5 เส้นแล้วก็ราดน้ำมันจุดไฟเผา คนอยู่ในเหตุการณ์นี้มาเล่าให้ผมฟังนะฮะว่า เพื่อนๆเราเนี่ย โอ้โหน่าสังเวชมากดิ้นรนด้วยความเจ็บปวดและกลิ่นควันเนี่ยมันคลักคลุ้งไปหมดนักศึกษาหญิงเนี่ยถูกข่มขืนนะฮะ บางคนเนี่ยถูกข่มขืนจนตายถ้าไม่ตายนี่เขาก็ใช้ขวดน้ำอัดลมสมัยนั้นเป็นแก้ว คอฟุตบาทที่เป็นคอนกรีตให้เป็นปากฉลามแล้ว ขออนุญาตครับ แทงเข้าไปในช่องคลอดจนเสียชีวิตนะฮะ ในที่สุดนี่นักศึกษาก็ถูกปราบจนเรียบนะแล้วก็ ลงเอยด้วยการยึดอำนาจรัฐประหาร 6 ตุลา 19 โดยพลเอกสงัดชลออยู่ผมขออนุญาตเพิ่มเติมตรงนี้นิดเดียว ก็คือว่า 6 ตุลา 1 คณะรัฐประหารชุดนี้นี่แหละไปแก้กฎหมายม.112 ครับเพราะในบรรดาทั้งหลายที่บอกว่าม.112 แก้ไม่ได้ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับไปดูสิครับ ไม่ใช่แก้มาแล้วครับ คณะรัฐประหาร 6 ตุลา 19 แก้ฮะและแก้ให้มันสาหัสยิ่งขึ้นก็มีโทษขั้นต่ำ3 ปีโทษขั้นสูง15 ปี ขออนุญาตด้วยความเคารพนะฮะในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ซึ่งเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่สมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทย ความผิดนะครับ112เนี่ยไม่มีโทษขั้นต่ำโทษขั้นสูงแค่ 5 ปีครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวก 6 ตุลาไอ้คณะรัฐประหาร 6 ตุลาเนี่ยนะฮะ